Why it didn't sink in with Democrats.
มาจ้าทุกคนวันนี้พี่หนิงจะพามา
Not listen to a
อ่า ดูเทคนิคการแกะกุ้งนะทุกคน เพราะว่า พี่หนิงมีเทคนิคดีๆมาบอกเนาะง่ายง่ายกว่าเราอ่าเอามีดปอกนะคะพี่หนิงจะปอกกุ้งด้วยสิ่งนี้ช้อน แล้วก็กุ้งวันนี้ไม่สดเนาะเพราะพี่หนิงซื้อมานานและแล้วก็แช่แข็งไว้ แช่แข็ง ในตู้แช่แข็งเนาะแล้วพี่หนิงเพิ่งเอาออกมาแช่น้ำแล้วก็จะแกะแล้วก็จะมาบอกวิธีการแกะกุ้งว่าแกะยังไงนะทุกคนไปเราไปดูกัน
They don't move into show at ten o'clock.
นี่วิธีปอกยืดตัวเขาออกมาแบบนี้แล้วก็ สอดหางช้อนเข้าไปนะทุกคน แบบนี้ ไปจนสุดจะเอาไว้กี่ข้อหรือจะไปกี่ข้อก็ดันช้อนไปจนสุดนะทุกคน นี่แล้วก็งัด แบบนี้ นี่ เราก็จะได้ปุ้ง กุ้งอ่า ปอกเปลือกกุ้งด้วยช้อนออกมาสวยงามนะทุกคนถ้าหัวใครไม่ไม่เอาก็เอาออกนะถ้าเอาไว้ก็เอาไว้แล้วก็เนี่ย แกะหัวออกแบบนี้ง่ายไหมทุกคน เทคนิคดีๆ
I don't know. I don't know. You're slowing me. Dana, I'm sure it's gonna be something we know.
ง่ายนะทุกคนเนี่ยทำแบบแบบพี่หนิงทำเนี่ย ยัดเขาเข้าไปให้ให้ถึงข้อที่เราจะเอา เอาออกนะทุกคน พี่หนิงจะเอาข้อหางนี้ไว้จะไม่ไม่เอาออกหมด
Somebody's moving.
แล้วก็งัดออก
So, so that's it. Right. I'm gonna go with a theme for today.
อันนี้มันไม่สุดพี่หนิงก็จะงัดอีกข้อหนึ่ง
Classic song. Ginny asks, what do you consider the most adventurous thing you've ever done?
ก็จะได้ แบบนี้นะทุกคน
You are, uh, you do a lot of adventurous things.
เราไม่เอาหัวแล้วก็เอาหัวเขาออก
Question for you, but you go ahead.
แหวะหลัง หลังนี่เราเอาแหวะที่หลังก็ได้นะเรา
Yeah.
อ่าเอา เปลือกเขาออกหมดแล้วเราค่อยมาเอาอันนี้ออกที่หลังก็ได้
Oh, it was amazing. Yeah. No, it's amazing. And you filmed that movie in Tijuana.
ยัดเข้าไป
You.
ทุกคน งัด
Mm, doing it for the Joes. Jesse, what's the most adventurous thing you've done? You don't strike me as a risk taker.
ก็จะง่ายแบบนี้
Yeah.
เดี๋ยวพี่หนิงค่อยเอาหัวเขาออกที่หลังละกัน
So, so many things come to mind, Greg. Spelunking, am I saying that? Did you spelunk? Of course I spelunked.
You did not.
Where? In West Virginia. Wow, I guess you can spelunk there. Yes, spelunk. I had the helmet.
ง่ายไหมทุกคน ง่ายนะ พี่หนิงว่าง่ายนะ ดีกว่าเมื่อก่อนพี่หนิงก็ไม่ไม่รู้เทคนิคเนาะ พี่หนิงก็เอามีด เอามีดปอกค่อนข้างจะช้านิดนึง พอมารู้เทคนิคก็ เอาช้อนนะทุกคน เอาหางช้อนแหย่ไปแล้วก็งัดขึ้น ก็เทคนิคก็จะง่ายขึ้น ตัวนี้ไม่สดเลยกุ้ง
Done besides fleeing the pod?
กุ้งที่เนาะอย่างว่าแหละ อยู่ต่างประเทศหาของสดกินไม่ค่อยได้ ถ้าอยู่เมืองไทยกุ้งเมืองไทยเราจะสดมากนะทุกคน นี่อย่างว่าแหละต่างประเทศเขาก็เอาแช่แข็งมาเนาะ แช่แข็งแล้วก็มาละลายก่อนแล้วเขาก็ถึงมาขายให้เรา มันก็ค่อนข้างจะไม่สดนะ แต่ก็พอกินพอหายคิดถึงเมืองไทยนะทุกคน ก็พอได้กินหายคิดถึงบ้านเรา แต่จะให้สดให้เนื้อหวานเด้งเหมือนบ้านเราอ่ะ ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นทุกคน เพราะว่าเขาแช่แข็งมานานเนาะ โอเค ตอนนี้พี่หนิงก็ปอกเสร็จแล้วนะทุกคน พี่หนิงปอกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กุ้งเราก็ไม่เละนะคะ ออกมาสวย ใครที่จะปอกแบบนี้ก็ปอกไว้ผัดกะเพรา ปอกไว้ทำกุ้งแช่น้ำปลาได้นะทุกคน ปอกง่ายเทคนิคง่ายๆเนาะที่พี่หนิงมาบอกนะคะ หวังว่าทุกคนจะเอาไปลองใช้กันเนาะ ไปปรับเปลี่ยนการปอกกุ้งแบบมีดมาใช้แบบช้อนนะทุกคน โอเค พี่หนิงตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลวกแล้วพี่หนิงจะยำแล้วมาโชว์อีกครั้งนะทุกคน นี่พี่หนิงก็ลวกกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เมนูง่ายๆของพี่หนิงวันนี้เนาะ ยำกุ้งนะจ๊ะทุกคน พี่หนิงตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดานี่แหละทุกคน ใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาลลงไปเนาะ นี่ พี่หนิงก็จะเทใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วก็เพิ่มหอมผักชีลงไปนะทุกคน แล้วก็คน แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคน <laughs> พี่หนิงอยากกิน กุ้งแช่น้ำปลาแบบดิบๆนะ อย่างที่เมืองไทยเราแต่กุ้งมันต้องสดเนาะ แบบนี้เราก็ จะต้องกินแบบเนี้ย ไม่สด แต่ก็ถือว่าไม่แย่มากทุกคน เวลาเราตำน้ำจิ้มเราก็ปรุงให้เรียบร้อย ใส่ทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วรสชาติออกมาที่เราพอใจนะคนเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม แล้วเราก็มาใส่แบบนี้ นี่ก็เป็น เมนูยำกุ้งของพี่หนิงวันนี้นะจ๊ะทุกคน แซ่บแน่นอน พี่หนิงขอชิมก่อน อือหือ จัดจ้านสะใจทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่หนิงขอตัวไปกินก่อนนะ เทคนิคดีๆ และ ยำกุ้งง่ายๆมาฝากทุกคนนะจ๊ะ